สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับ ขอให้สุขภาพ พลานามัยแข็งแรงกันทุกคนนะครับ ก่อน อันหนึ่งอันใดก็ ไม่เท่ากับเราดูแลร่างกายตัวเองให้ดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลย วันนี้ จะมาหา เสน่ห์จันหอมนะครับ ผมเคยได้ไปจากพื้นป่าที่นี่นะครับ เลย จะมาหาไปปลูกเองมั่ง แล้วก็ เพื่อนๆทักมาด้วยนะครับ ว่าจะมาหาให้เพื่อนๆด้วย เดี๋ยว เราไปหากันเลยดีกว่านะครับ ครับแม่ เมื่อตะกี้ เม็ดฝนมันหยด ลงที่หน้ากล้องโทรศัพท์ไปโดนก็ปุ่ม ที่บันทึก หายไปหมดเลยนะครับ เดินอยู่พักๆหนึ่งก็เหลือบตามาเห็นต้น อะไรไม่รู้นะครับ ต้นเป็นตระกูลต้นไม้นี่แหละ นี่ครับ ด่างสวยมากเลยครับ มันเป็นต้นไม้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ต้นอะไร แต่ผมดูใบมัน รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นต้นอะไรเขาเรียกต้นแซะป่านะครับ ยอดใหม่เขาก็ติดด่างมาด้วยนะครับ นั่นไง นั่นน่ะ เขาติดด่างมาแล้วนะครับ อู้ สวยนะครับ อ๋อก็เป็นต้นไม้นะครับ นี่ครับแขนงเขาขึ้นมาเขาตัดหญ้าไปลอยนะครับ สวยครับสวยสวยงามมากเลยนะครับ อืม เดี๋ยวค่อยมาขุดขุดไปดีกว่านะครับ สวยสวย แต่ไม่รู้จะขุดยากไหมนะครับ อืม ไม่เจอเป็นพวกเสน่ห์จันทร์มั่งนะครับ ด่างแบบนี้ด่างโคตรเทพแบบนี้ ด่างสวยแบบนี้ สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับ มัวแต่ยุ่งอยู่ที่บ้านนะครับทำโรงเรือนให้ต้นไม้ฝนมัน ฝนมันตก ตกเสียจน เอื่อมละอาเลยนะครับ มันตกเพื่อนๆเอ้ย มันตกเสียจริงๆ บ้านผมมันเป็นป่าต้นน้ำมันก็อย่างนี้นะครับ เอามือ ปิดหน้าจอไว้หน่อย เดี๋ยวฝนจะหยดใส่อีกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยขอให้มีความสุขกันทุกคนปีใหม่นะครับให้ปลอดภัยจากโรคโควิด เราต้องอยู่ร่วมกับมันให้ได้นะครับ ดูแลสุขภาพดีๆ น่าจะเป็นจันตะโคลบนะครับ แต่ก่อนนะครับเพื่อนๆผมพอเห็นใบเขียวแบบนี้ผมจะตีเป็นจันเขียวหมดนะครับ แต่พอศึกษามาดีๆก็เออได้รู้ว่าเออไอ้นี่แบบนี้ใบแบบนี้เป็นจันตะโคลบ อีกแบบหนึ่งเป็นยังไง ไม่น่าจะเป็นจันตะโคลบนะครับต้นนี้ ก็ดูรูปใบ นี่ครับ ฝนหยดอีกแล้วนะครับไม่กล้าคว่ำ <laughs> กล้องลงเลย นี่ครับ ดูรูปใบน่าจะเป็นจันทโคลบนะครับ จะมาหาจันหงอมนะครับ เอาไปปลูกเองมั่ง แล้วก็เพื่อนทักมามั่งนะครับ เออเป็นจันทโคลบจริงๆด้วยนะครับนี่ครับ ชุ่มชื้นดีเหลือเกินนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูที่ผมเคยมาดีกว่านะครับที่ผมเคยเจอจันหงอมนะครับ ดูครับขนาดในป่าเขาโดนฝนนี่เขาก็ ใบเป็นรูเป็นราสนิมขึ้นหมดเลยนะครับนี่ครับธรรมชาติของเขานะครับ กอใหญ่ซะด้วยตรงนี้ ในนู่นก็มีนะครับกอใหญ่ๆนู่นเห็นอยู่นั่น ตรงใบไม้แห้งนะครับแต่ใบแหลมๆเหมือนจันหงอมเลยนะครับเดี๋ยวเราข้ามข้ามไปดูดีกว่า ละหด ละหดป่าครับ ไม่ด่าง ถ้าด่างน่าจะดีนะครับ กว่าจะได้เข้ามาถ่ายเกือบค่ำแล้วเพื่อนๆ ดูเกลือเขาเป็น จันเขียวนะครับเฮ้ยจันหอม นี่นะครับน้ำน้ำน้ำ น้ำหยดอีกแล้วครับ น่าจะไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราเด็ดใบเขาดมดูดีกว่า กลิ่นออก น่าจะไม่ใช่นะครับ หรือว่าจะใช่ ใบก็ออกนิ่มๆนะครับ น่าจะไม่ใช่นะครับแต่ใบก็ทรงคล้ายๆนะครับ ดูใบนี้สิครับทำไมเขายาวแบบนี้นะครับหรือว่าเขาแสงไม่พอหรอครับ หน้าใบเขายาวเหมือนจันหอมเลยนะครับ หรือว่าใช่แต่กลิ่นก็ ก็หอมอยู่นะครับใบเขาเด็ดเกือบหมดใบแล้ว น่าจะไม่ใช่ กลิ่นเขาไม่ไม่ออกเท่าไหร่นะครับ ต้นอะไรอีกครับ นี่มันเป็นต้น ขนุนป่านะครับ นี่ครับ ใบเขาจะมี มีขนอยู่บนใบหน่อย นี่ไม่รู้ต้นอะไรทำไมยอดออกแบบนี้นะครับ หรือว่าเขาโดนฝนเยอะไปหรือว่ายอดอ่อนเขาสีแบบนี้นะครับ นี่ครับต้นขนุนป่าครับกินเมล็ดมันนะครับไอ้แบบนี้ มันไม่มีเนื้อครับ เนื้อมันมีแต่มันขม อ่านี่อีกครับ นี่ สวยนะครับโฟมสวยๆมากเลย นี่ก็ไม่ใช่นะครับ นี่น่าจะเป็นจันทโคลบนะครับดูทรงใบเขาแล้ว นี่ครับ เคยพูดเคยบอกไปแล้วนะครับเพื่อนๆว่าบ้านผม ยอดอ่อนเขา เขากินยอดมันนะครับยอดอ่อนเขาแกงส้มอร่อยมากเลยนะครับไอ้เสน่ห์จันทร์นี่แหละ บ้านผมก็เรียก ที่นี่ที่บ้านผมก็เรียกว่าบอนเต่านะครับ จงอางก็มีครับ ก้านลายสวยมากเลยนะครับดูก้านลาย โดนฝนฝนเยอะไปนะครับ ก้านลายสวยมากเลยนะครับเห็นไหมครับ ดู เออเขาขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมเคยมาเอาครั้งหนึ่งแล้วผมเว้นไว้นะครับ นี่ครับ เออเขาขึ้นแล้วนะครับอืม นี่นะครับ ขึ้นแล้ว เพื่อความชัวร์ อืม มีกลิ่นนะครับหอมด้วย อืม หอมหอมครับหอม อืม นี่ครับจันหอมนะครับ โอ้ สวยนะครับ อืมผม เห้าเห้ามันมีอยู่ด้านล่างนะครับอุ้ย ผม ก็เลย เอาไว้นะครับเขาขึ้นใหม่มาสวยๆเลยนะครับ อืม หอมจริงครับ ก็หอมไม่รุนแรงนะครับแต่ก็หอมครับ จันหอมนี่เวลาเขาหอมฤดูแล้งเขาจะหอมสุดๆเลยนะครับมีเห็ดอะไรด้วยครับเมือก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 ลื่นๆนี่ มันเห็ดเห็ดผึ้งไหมครับเออ น่าจะเป็นเห็ดผึ้งหรือเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับ เออนี่ครับต้นเล็กๆก็มีนะครับ แต่เขาไม่สมบูรณ์นะครับ จันหอมครับจันหอม มีอีก ตรงโน้นตรงโน้นก็ขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้น ที่ผมเคยมาเอานะครับ ก็เลยย้อนกลับมาดูอีกรอบนึงนะครับ ตรงนี้ขึ้นต้นเล็กๆอยู่นะครับ นี่กระจันหอมนะครับ ไม่รู้มันเหมือนกันไหมนะครับกับจันหอมพื้นบ้าน อันนี้จันหอมป่านะครับ อืมใบก็หอมจริงด้วยครับ แม่ ยิ่งกระยี่ยิ่งหอมใหญ่เลยครับ นี่ต้นเล็กๆนะครับ ตรงนี้ แสงก็น้อยนะครับใบเขาเลยเขียวเข้มนะครับ นี่ขึ้นจากเห้านะครับนั่นมีเห้าอยู่นะครับ นี่ปล่อยไว้ก่อนครับ ถ้าจะเอาก็เอาตรงโน้นล่ะ ตรงนี้ก็ปล่อยไว้ก่อน ต้นอะไรเขาเรียกต้นโครงเครงหรือเปล่าครับน่าจะใช่นะครับต้นบ้านผมก็เรียกอะไรต้นเบคาย เบเบคายนี่แหละครับ เอฟซีท่านหนึ่งคอมเมนต์มาบอกว่าต้นโครงเครงนะครับ เวลาก็ด่างสวยเหมือนกันนะครับต้นโครงเครงนี่ ที่เขาด่างนะครับ เขาจะด่างขาวจั๊วะเลย ตรงอื่นมีอีกไหมครับในป่าโน่นมีเยอะนะครับในป่าโน่นในป่าด้านในโน่นมีเยอะเลยแต่มันมันมันมืด ก็ตอนนี้ผมว่าน่าจะ บ่ายสี่ไปมั้งนะครับ เลยไม่อยากเข้าไปนะครับมันมืดกลัว กลัวงูครับ โอ้ยจันตะโกลบครับสวยนะครับ อืมครับ จันตะโกลบ เด็ดใบก็ดมดู นี่ กลิ่นก็ ออกหอมออกอะไรออก ออกเหม็นเขียวหน่อยนะครับจันตะโกลบนี่ เออ ออกเหม็นเขียวนะครับกลิ่นเขา แต่ พอขยี้ดูก็ออกกลิ่นมานะครับออกกลิ่นหอม หอมออกเสน่ห์จันทร์นี่แหละครับ นี่นี่ก็มีนะครับต้นเล็กๆ อันนี้ไม่รู้ สายพันธุ์ไหนอีกนะครับ นี่นี่ก็ไม่มีกลิ่นนะครับกลิ่นอ่อนๆ มีจันอะไรอีกนะครับ จันตะคุลบนั่นแหละ ลงเม็ดอีกแล้วครับลงเม็ดอีกแล้ว มืดแล้วด้วยนะครับเพื่อนๆ ผมก็ไม่ได้เอาไปปลูกไว้สักต้นเลยนะครับส่วนมากได้ไปผมก็ส่งให้เพื่อนๆ หอมติดมือเลยนะครับเพื่อนๆนี่ด้วยครับ นี่ก็น่าจะใช่นะครับ หรือว่าเป็นจันอะไรนะครับ ใบเขา ยาวๆเลยนะครับเหมือน เออ กล้าเอามือไป จับอีกกลัวนะครับ ไอ้นี่ตระกูลอะไรเขาเรียกเฟิร์นหางนกยูงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอ้สวยนะครับกลุ่มนี้ เป็นจันอะไรนะครับอันนี้ก้านออกดำๆ น่าจะเป็นจันทโคลบหรือเปล่าครับทรงใบอยู่จันทโคลบนะครับแต่ว่าแบบนี้ ติดใบมาดุม อืมเป็นจันทโคลบจริงๆด้วยครับ โอ้ ฟอร์มสวยนะครับ สวยมากเลย นี่เขาอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับเป็นเงานะครับ น่าจะโดนเครื่องตัดหญ้าไปนะครับนี่ครับ สวยนะครับเป็นกลุ่มแบบนี้สวยผมว่าไปเอาลงกระถางใหญ่ๆนะครับ กระถางแปดนิ้วอะไรนี่พวกนี้นะครับสิบนิ้วไปเลยแบบนี้ ก็ ถือว่าเราขุดไปแล้วเราก็ไปแยกนะครับสวยด้วยจันทโคลบนี้นะครับ ทรงใบก็สวยมากเลยนะครับ มืดมาอีกแล้วครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่รับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับตอบช้าสักหน่อยนะครับเพราะ บางทียุ่งครับ ยุ่งมากเลยช่วงนี้ครับผมก็เป็นคนรับจ้างทั่วทั่วไปนะครับ ยางไม่ได้กรีดครับฝนตก วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ดูเสน่ห์จันหงอมอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยว ฝนมาอีกแล้วครับเพื่อนๆว่าจะเดินอีก เอาเป็น ว่าจะพาเพื่อนๆเดินต่ออีกแต่แต่ ฝนมามืดมืดเลยนะครับ มืดอีกแล้วนะครับ ใกล้ลำธารใกล้ใกล้คลองด้วยนะครับ คลองต้นน้ำคลองใหญ่นู่นอยู่ฝั่งโน้นนะครับ แหมมันมืดมาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้ย ว่าจะพาเพื่อนๆเดินต่อนะครับ นี่ครับศัตรูที่ว่ากิน ยอดเสน่ห์จันทร์ผมนี่นะครับ เห็นไหมครับเหมือนท่อนไม้เลยนะครับ มีจุได้ นี่ครับ กินต้นบุกนะครับ นี่ก็ค้างคาวนะครับ อืม เอ้ยมืดมาอีกแล้วเพื่อนเอ้ย น่าจะถ่ายให้เพื่อนๆดูได้แค่นี้แหละครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุก การติดตามขอบคุณทุกๆคนคนเลยนะครับ เพื่อนๆทุกคนเลย สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งครับสวัสดีทุกคนเลย เดี๋ยว มันมืดมาอีกแล้วนะครับว่าจะพาเพื่อนๆเดินต่อนะครับ เดี๋ยวยังไง ถ้าไม่ได้ถ่ายต่อเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปใหม่นะครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณทุกการติดตาม ทั้งติดตามอยู่แล้วและคนใหม่นะครับ คนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่ได้คลิปพลาดคลิปต่อๆไปเวลาผมลงจะได้ดูไวๆนะครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีทุกคนเลยครับปลอดภัยจากโรคร้ายโควิดทุกคนนะครับครับสวัสดีครับ